ดีหลังเวทียามมื้อแลงครับพี่น้อง งานมื้อนี้นะครับ เป็นงานลำวงนะครับ โจหลอยคอมโบ <laughs> เอาวัดสุแนวหน่อยเนาะเนาะโอ้ยพี่หน่อยแก่นจันทร์ก็มาแล้วครับ
อสน
โอ้เอาเอาสู้แนว
อสนเอาสุแนว
มามากิน
อสนเอาสู้แนว
กินส้มตำจ้า
สวัสดีครับเอ้ยครับพี่หน่อยแก่นจันทร์มาช่วยงานด้วยนะวันนี้นะ
ส้มตำค่ะ
ส้มตำใส่ละสุภัตตาไปตำมาอีกอยู่นี่เอาแม่น้องน้ำอีมากินข้าวก่อน
จ้า
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนมาพ่อยังโจตำบักหุ่งเออแซ่บเอ้ยตำบักหุ่ง
แซ่บ
สุภัตตาครับไปตำอีกได้โคกหนึ่งวัน
แซ่บบางยำยังไม่ค่อยได้หลายปวดแข้ว
ใส่ละพ่อน้องน้ำอิงว่างัน
ปวดแข้ว
มาซิมข้าวน้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวจะค่ำก่อนจังสิไปเบิ่งทั้งหน้าเวทีเพิ่นแล้วแล้วเด้ตอนนี้รอเครื่องปั่นไฟพี่น้องเครื่องปั่นไฟมาบ่ทันฮอดอีกสักน้อยก็ฮอดสิได้ลองเสียงเครื่องเสียงเพิ่นนำนะครับเครื่องปั่นไฟกำลังมาเป็นสีครึมๆมื้อนี้เบิดมื้อเลยเป็นคือจังฝนสิตกแต่ว่าก็บ่ตกดอกครึมซื่อๆบ่มีพายุดอกมื้อนี้อันนี้หลังเวทีพี่น้องนะครับนั่งกินข้าวกันอยู่นี่นี่ครับหม่องเพิ่นบวงสรวงนะครับบวงสรวงก็คือเพิ่นสิเฮ็ดพระประธานเนาะเอ้ยเนาะเพิ่นสิเฮ็ดพระประธานนะครับนี่พระองค์ใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่หม่องนี้มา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 ตำบักหุ่งแล้วแล้ว <laughs> มามามากินน้ำกันสุกูสุคน
ผู้บ่อยากกิน
สุภัตตาคือนานมาแต่
ผู้อยากน่ะข้าจะเบิ่งในโทรศัพท์ผู้บ่อยากน่ะกินก้อนหมู <laughs> บำๆเลย
นี่เครื่องปั่นไฟมาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี่เครื่องปั่นไฟมาถึงแล้วนะครับ <laughs> หลวงปู่เราคุยโทรศัพท์เทบ่เทบ่แล้ววะ <laughs> งานบวงสรวงเทบ่เทบ่มีลำวงแล้ววะ
แสดงว่าผู้เรามักเท
เออเทบ่เทบ่แล้ววะทีมงานแดนสยามซาวแอนด์ไรซ์เวทีนะครับนี่นักร้องเฮาโอ้มาแต่เว้นเลยมันนักร้อง
ใครมาวันนี้ขอให้
ใส่สุดไปถ่ายแต่เว้นเลย
ผู้ใด
รถปั่นไฟเฮามาฮอดแล้วฮะอันเพิ่นอยู่วัดนี่เหรอครับ <laughs> ผู้ใดว่าแต่เพิ่นอยู่วัดนี่ล่ะ
นึกว่าก็คุณหนา
<laughs> เพิ่นอยู่วัดนี่ล่ะ
นะครับ
มาสุภัตตามาปาดพุ่นนะ
เจ๊เจ๊ เฮียทั้งหลายนะครับกำลังทานข้าว
ข้าไป
มามามา
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้เป็นรูป
ไปทอดหมู
โอ้ย
แบบอิเล็กโทรนไม่ใช่ไม่ใช่ดนตรีสด
ก็ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไรเพราะเราทุนน้อย
เพราะว่าทางทางทางเจ้าภาพอยากเอาแบบอิเล็กโทรน
อ่า
ถ้าเป็นดนตรีสดม่วนกว่านี้
ทุนน้อย แมน
โอ้มีสัมผัสกันหลังเวทีพร้อมโจหลอยคอมโบ
อ๋อแต่เขาก็ ให้ซ้ำดนตรีสดบ่ได้
อิเล็กโทรนนี่ก็ม่วนสุดแล้วครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันบ่
ครับ
เอากินเขา
ได้บรรยากาศของดนตรีสด
โอ้มันมีจอบ่ให้อ่านบ่
ไปเบิ่งหน้าเวทีก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
บ่มีแล้วครับ บ่มีคาราโอเกะเลยครับร้องสดๆเลย
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าเวทีก่อนครับ
อาจารย์ขึ้นร้องด้วยวะ
ทีมงานกำลังกินข้าวกันอยู่
ผมผมผมขอเพลงทำบุญร่วมชาติ
อาจารย์จัดเลย
ตักบาตรร่วมขันเดี๋ยวถวายเพลงให้หลวงตา
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เอออ่าผมผมยังไม่ได้ประสานใครจะมาเป็นคนดำเนินงานในการขายบัตรในการอะไรมีไหมหรือว่าให้พวกผมดำเนินงาน
เวทีเฮาแล้วแล้วทั้งนี้ อ้าวนะครับเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวทีเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเครื่องปั่นไฟก็มาแล้วทีมงาน นักร้องเราก็กำลังแต่งหน้าแต่งตากัน นะครับนางล่ำเพิ่นใส่นางล่ำ อ่า ของหมู่บ้านนะครับนั่นก็คือกลุ่มแม่บ้านนะครับเพิ่นมาเปลี่ยนนางล่ำใส่สุดลายๆพูนอยู่ทางผลพี่น้อง นะครับนางล่ำ อันนี้คือฟลอร์ลำวงนะครับ โอ้พ่อใหญ่โจก็บอกคือคือตัวโจลอยคอมโบปะนะวะ รับงานรับวงพร้อมพี่น้องนะครับ เนี่ย เวทีสีสันสวยงาม นะครับติดไฟสว่าง เมื่อนี้เรียนเป็น รูปแบบ อิเล็กโทรนคอมโบนะครับบ่แม่นดนตรีบ่แม่นดนตรีสดสี่ชิ้นพี่น้องเป็นอิเล็กโทรนคอมโบนะครับเด้อเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นงบประมาณเพิ่นบ่หลาย เพิ่นก็เลยว่าเอาเป็นแบบอิเล็กโทรนก็ได้นะครับก็เลยว่าจัดให้แต่ว่าเวทีเครื่องเสียงนี่ใหญ่แล้ว นะครับเวทีเครื่องเสียงนี่รวมๆแล้วก็ประมาณ สองหมื่น นะครับเฉพาะเวทีเครื่องเสียงเครื่องปั่นไฟอีกต่างหากเครื่องปั่นไฟนี่ก็ ราคาใกล้ๆซ้ำนี่เพิ่นก็เอานำอยู่ ห้าพัน นะครับเครื่องปั่นไฟ นี่นะครับเวทีงามบ่พี่น้องวะ สวยไหมครับสุดยอดเลย เวทีงามงามพี่น้องนะครับเนี่ย เห็นเวทีแล้วสวยงามมากเลย นะครับ สีสันเนาะนะครับสีชมพู นะครับ ตัดกับสีเหลืองสีฟ้านะครับโอ้งามนะครับแล้วก็มีธงทิวด้วย นะครับ เป็นรูปแบบเวที ลำวงนะครับไปได้ย่างกันไปเบิ่งดูบัด ตอนนี้ ก็คือ รอเช็คระบบเสียงนะครับถ้า เครื่องปั่นไฟสตาร์ทขึ้นก็สิเช็คระบบเสียงเช็คระบบไฟนะครับ โอ้บันได มาตรฐานครับนะครับนี่ โอ้กว้างแห้งนะครับพี่น้องกันมาทั้งเทิงบาทนี่ บักยางกว้างเลยนะครับ ครับ แต่ว่าเป็นแบบอิเล็กโทรนเด้อมันนี่เด้อบ่แม่นดนตรีสดสี่ชิ้นนะครับเป็นแบบอิเล็กโทรนนะครับ เบิ่งตู้เฮา ตู้เบสข้างละแปดใบ นะครับ เสียงกลาง นะครับ โอ้ฟอร์บักใหญ่เลยครับพี่น้องฟอร์ลำวง ฟอร์ใหญ่เลยนะครับ นี่
ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้หรือไลฟ์สดนี้
โอ้อยากไล่สดให้พี่น้องเบิ่งได้มื้อแลงหรือสิไล่สดทางเพจบ่เหรอ ไล่สดทางเพจหลอย ชาแนล บ่มื้อแลง แล้วจะไล่สดทางเพจนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งเข้ามาเบิ่งนำกันเด้อมื้อแลงเด้อสิไล่สดทางเพจให้เบิ่ง นะครับ สิชาร์จแบตไว้ก่อนบาดนี่ สิได้ไล่สดทางเพจให้เบิ่งสั่นตัว เป็นรำวงชาวบ้านนะครับ เนี่ยครับตู้เบียดฟังในกับแปดคือกัน เวทีสวยดี ไฟมาแล้วพี่น้องบัดนี้ เครื่องปั่นไฟสตาร์ทแล้วไฟมาแล้วครับ ขณะนี้เวลา หกโมงโอ้ยังไม่หกโมงครับ ห้าโมงสี่สิบห้านาที ยังไม่หกโมงดี ไฟมาแล้วนะครับสวยงามมาก ถือไฟเขาแห้งงามครับบัดนี้ แล้วพี่น้องคำแล้วเปิดไฟแล้วครับผมตอนนี้นะครับ หน้าเวทีนะครับเครื่องปั่นไฟเราสตาร์ทแล้วตอนนี้ก็ จะทดสอบระบบเสียง นะครับระบบไฟนะครับงานจะเริ่มทุ่มหนึ่ง นะครับ งานเริ่มทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องเมื่อนี้นะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงสี่สิบห้านาที นะครับ โอ้คัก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  สวยงามสวยงาม เวทีรำวงกะ บ่ค่อยได้เคยเห็นปานใดพี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้มาเห็นละเวทีรำวงแล้วก็ได้มางานรำวงถือว่าเป็นงานแรกก็ได้พี่น้องจารย์ลอยก็บ่เคยไปขับรำวงจักเทื่อ พอดีมื้อนี้เพิ่นให้มา จัดรำวงชาวบ้านนะครับเป็นงาน อ่าบวงสรวงนะครับบวงสรวง เพิ่นสิเฮ็ดพระประธานนะครับเพิ่นก็เลยมาจัดรำวงชาวบ้าน อ่าหาเงินเข้าวัดว่าซั่นซะนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานแรกครับผมก็บ่เคยมาจังซี่จักเทื่อพี่น้องเพราะแต่มางานแรกนี่ล่ะ รำวง ส่วนมากก็ไปแต่นำหมอร้องหมอลำนะครับมื้อนี้มารำวงสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิไลฟ์สดสู่เบิ่งอยู่ดอกพี่น้องชาร์จแบตไว้ก่อน ไลฟ์สดให้เบิ่งทางเพจร้อย ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวสิไลฟ์สู่เบิ่งอยู่ นะครับ
ก็ดี
ใจนี่
อ๋อเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว โอ้ทางนี้ก็กระแซบ เสียงมาแล้ว อ้าวขออนุญาตคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเด้อเปิดเสียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นขออนุญาตซ้ำนี่ก่อนนะครับน้องน้ำอิงกำลังทานข้าวกับคุณแม่โอเคสวัสดีจ้าบ๊ายบาย